สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาเมาส์มอยเรื่องที่เปลี่ยนชีวิตเราไปเลย นั่นก็คือการปลูกผักในคอนโด เมื่อก่อนนะคิดว่าอยู่คอนโดแคบๆ จะทำอะไรได้ นอกจากนอนดูซีรีส์ แต่ตอนนี้บอกเลยว่าชีวิตดีดี แถมมีรายได้เสริมปังๆอีกด้วย เมื่อก่อนเราก็เป็นมนุษย์เงินเดือนธรรมดา ชีวิตวนลูป ตื่นเช้าไปทำงาน เย็นกลับบ้าน ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น จนกระทั่งวันหนึ่ง รู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตเดิมๆ อยากหาอะไรทำที่มันท้าทาย และได้อยู่กับธรรมชาติบ้าง แต่จะให้ไปซื้อที่ดินทำสวนก็คงไม่ไหว เงินเดือนน้อยนิด ทีทีบังเอิญไปเห็นเพื่อนใน Facebook เขาปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ในบ้าน โอ้โห น่าสนใจมาก เลยเริ่มศึกษาหาข้อมูลอย่างจริงจัง ค้นพบว่าการปลูกผักในคอนโดมันง่ายกว่าที่คิดเยอะ แถมมีเทคนิคเจ๋งๆ ที่ใครๆ ก็ทำตามได้ เทคนิคแรกเลยคือ การเลือกผักให้เหมาะกับพื้นที่และแสง คอนโดเราแสงน้อยใช่ไหม เราก็เลือกผักสลัด ผักบุ้ง หรือพวกสมุนไพรต่างๆ ที่ไม่ต้องโดนแดดจัดๆ ข้อดีคือดูแลไม่ยาก โตไว แถมกินได้ทุกวัน 2. คือการใช้พื้นที่แนวตั้งให้คุ้มค่า เราใช้กระถางแขวน ผนังต้นไม้ หรือชั้นวางของต่างๆ ช่วยประหยัดพื้นที่ ทำให้คอนโดดูสดชื่นขึ้นเยอะเลย 3. การจัดการน้ำและปุ๋ยอย่างเหมาะสม เราใช้ระบบน้ำหยดอัตโนมัติ ช่วยให้ไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆ แล้วก็เลือกใช้ปุ๋ยอินทรีย์ปลอดภัยต่อสุขภาพ แถมผักก็อร่อยด้วยนะ 4. การป้องกันศัตรูพืชแบบธรรมชาติ พวกแมลงตัวเล็กๆ นี่แหละตัวดี เราใช้น้ำส้มควันไม้ หรือปลูกสมุนไพรไล่แมลง ช่วยให้ผักเราสวยงาม ปลอดภัย และสุดท้าย การวางแผนการปลูกและการเก็บเกี่ยว เราวางแผนว่าจะปลูกอะไรบ้าง เก็บเกี่ยวเมื่อไหร่ทำให้เรามีผักสดๆ กินตลอดทั้งปี ที่สำคัญคือ เหลือก็เอาไปขายให้เพื่อนบ้าน หรือลงขายในกลุ่มคอนโดก็ได้เงินเข้ากระเป๋าอีก เชื่อไหมว่าตั้งแต่ปลูกผักในคอนโด ชีวิตเราเปลี่ยนไปเยอะมาก ไม่ได้แค่มีรายได้เสริมนะ แต่สุขภาพจิตดีขึ้นเยอะ ได้อยู่กับธรรมชาติ ได้เห็นผักที่เราปลูกมันงอกงาม มันเป็นความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่เติมเต็มชีวิตเราได้จริงๆ อยากให้ทุกคนลองดูนะคะ ปลูกผักในคอนโดไม่ยากอย่างที่คิด ทำตามเทคนิคที่เราบอกรับรองปังแน่นอน